สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของเนย์ม่าร์แล้วก็เมสซี่กันดีกว่า ก็เรียกได้ว่านะตอนนี้เองเนี่ยทั้งสองคนก็แยกออกจากกันเลยครับ หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเล่นร่วมกันที่บาร์ซ่าถูกไหมแล้วเนย์ม่าร์เองก็ย้ายมาปารีสก่อน ต่อจากนั้นเมสซี่ก็ตามมานะครับ ทั้งคู่ก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีก แต่จากฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าเมสซี่เองอ่ะย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่นะครับ แล้วก็ทางเนย์ม่าร์เองเนี่ยก็ย้ายไปอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว และทั้งนี้เองเนี่ยช่วงเวลาที่ปารีสเองอ่ะก็ถือได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเนาะเมสซี่เองเนี่ยฤดูกาลแรกอาจจะติดขัดไปสักหน่อย แต่ในฤดูกาลที่สองเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่หลังจากบอลโลกเนี่ยฟอร์มก็ดูจะแผ่วๆลง แต่โดยรวมผมก็คิดว่าก็ถือได้ว่าเมสซี่ก็สอบผ่านนะ เนย์ม่าร์เองเนี่ยนะครับผมก็อยู่กับทีมมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีผลงานอย่างสม่ำเสมอเลย ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บมาลุมเราก็ตาม ที่นี้เองเนี่ยหลังจากที่ออกมาได้แล้วนะครับผมเนย์ม่าร์ก็ทำการซัดยับปารีสเลยนะ เพราะว่าในช่วงท้ายๆเองเนี่ยเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยแหละว่าทั้งเนย์ม่าร์แล้วก็เมสซี่เนี่ยไม่เป็นที่ต้อนรับในปารีสสักเท่าไหร่ แล้วก็แฟนๆก็ต่อต้าน รวมไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ดูจะมีปัญหาทะเลาะกับทางสโมสรด้วยถูกไหมครับ เนย์ม่าร์เนี่ยได้ออกมาแฉเลยว่าทั้งตัวของเขาเมสซี่เนี่ยได้กลับมาเล่นร่วมกันอีกครั้ง แล้วเราอยู่ที่ปารีสเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีม แต่มันโชคร้ายเหลือเกินเนี่ยนะครับผมที่เราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ นั่นก็คือเป้าหมายสูงสุดที่ปารีสต้องการอย่างแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่แน่นอนนะครับก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะล้มเหลวถูกไหมพวกเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ดี แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากได้ออกมาแล้วก็ในช่วงบอลโลกเองเราก็เห็นได้เลยว่าเมสซี่ได้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติอาร์เจนตินาตัวของเขาได้ขึ้นสวรรค์ร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินาไปแล้ว ตัวของผมเนี่ยมีความสุขกับเมสซี่เป็นอย่างมากเลย แต่สำหรับที่ปารีสนะผมบอกเอาไว้เลย ชีวิตของเมสซี่เนี่ยมันตกนรกเลย ในความคิดเห็นของผมเอง ผมมองว่าการที่เมสซี่โดนตัดสินโดยปารีสโดยแฟนบอลแล้วการปฏิบัติต่อตัวของเขาเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลยในแง่มุมของฟุตบอล และเนย์ม่าร์เองอ่ะก็โดนเหมือนกันถูกไหมแฟนๆเนี่ยโอ้โหไปตามโห่ไล่กันยับเยินเลย ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ทั้งเมสซี่แล้วก็เนย์ม่าร์เนี่ยรู้สึกแย่มากๆกับการอยู่ปารีสเลยนะครับ ตรงนี้เองก็ออกมาแฉเลยว่าแบบโอ้ยตอนอยู่ปารีสนี่เหมือนตกนรกเลยนะ แต่ตอนนี้ได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะ เนย์ม่าร์ก็ดูจะไปมีความสุขที่ซาอุแล้ว เมสซี่ก็ดูจะมีความสุขมากๆกับอินเตอร์ไมอามี่เลยถูกไหมฟอร์มก็ดีวันดีคืนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเมสซี่เนี่ยดูมีความสุขขึ้นมากๆจริงๆ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ แต่นี้ก็ปฏิเสธกันไม่ได้หรอกว่าในตอนท้ายอย่างเงี้ยโอ้ความสัมพันธ์ระหว่างเมสซี่กับปารีสแล้วก็รวมถึงแฟนบอลนะย่ำแย่แบบย่ำแย่สุดๆเลยนะครับผมแถมยังมีปัญหากับเอ็มบัปเป้ผู้ซึ่งเป็นเหมือนประธานสโมสรด้วยถูกไหมเนย์ม่าร์เองก็ชงกับเอ็มบัปเป้อยู่แล้วเมสซี่มาด้วยเนี่ยเมสซี่เนย์ม่าร์ก็ยิ่งชงกับเอ็มบัปเป้เข้าไปใหญ่เลย ก็ทำให้บรรยากาศในสโมสรเนี่ยไม่น่าอยู่เอาซะเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่เอ็มบัปเป้คนเดียวแล้วและเอ็มบัปเป้ก็รอที่จะย้ายไปมาดริดเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าปารีสจะเอายังไงต่อนะครับผมท่านผู้ชมมองว่าอนาคตของปารีสจะเป็นยังไง อนาคตของเอ็มบัปเป้จะเป็นยังไง อนาคตของเมสซี่ อนาคตของเนย์มาร์จะเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ